Compact SUV แดงดีสีไม่ตกกับ TOYOTA COROLLA CROSS คันนี้เลย สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้มาพูดคุยกันในเรื่องของนะครับ CSUV หรือว่า Compact SUV กับ TOYOTA COROLLA CROSS 1.8 Sport นะครับโมเดลก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อ ปีที่แล้วนี่เองนะครับ 2020 ที่ผ่านมา วันนี้ผมเอามือ 2 อีก 1 คันมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับให้กับผู้ติดตามช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับได้ดูได้ติชมได้เลือกซื้อกันไป เพราะว่าอย่างตัว Cross เองเนี่ยเปิดตัวมาก็ผมว่าได้รับกระแสนิยมพอสมควรนะครับพูดถึงในยอดจองของงานมอเตอร์โชว์ก็แล้วแต่หรือยอดจองในโชว์รูมก็แล้วแต่ก็ถือว่า ยังถือว่าฮอตอยู่ มาดูกันบ้างถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะวันนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมนำมานะครับนำมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับตัวเริ่มต้นก็คือ 1.8 Sport นะครับไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน มาดูกันว่า มันจะ Cross สมชื่อหรือเปล่าออปชั่นฟังก์ชันที่ให้มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับแน่นอนหลายคนทราบดีว่าราคารถใหม่ที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ตอนนั้นแต่มันหมดเขตไปแล้วนะครับ 959,000 บาท คือราคาตอนที่เขาทำโปรมาแต่ตอนนี้เป็นราคาปัจจุบันคือ 989,000 บาทเมื่อมาเป็นมือ 2 แล้วนะครับเมื่อมาเป็นมือ 2 แล้วราคามันก็ต้อง drop ลงไปนะครับเอาเป็นว่าประหยัดไปสักแสนกว่าแล้วกันนะ140,000 130,000 140,000คันนี้ผมขอขายอยู่ที่ 859,000 บาทแล้วกันนะครับ859,000 บาทนะครับก็จะได้มีส่วนต่างที่เห็นพอสมควรอยู่นะครับกับรถโมเดลปี 2020 เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าเขาจดทะเบียนวันไหน 19 กันยา 2563 นะครับคศ 2020 ก็ 20 แล้วเราเพิ่งเปิดตัวมานะครับจริงๆก็เอาถือเล่มมาด้วยนะครับเอามาให้ดูหลายคนตกใจว่าสอเองเอารถ เพิ่งเปิดตัวมาได้ 8-9 เดือนมารีวิวมีเล่มขายกับลูกค้าหรือเปล่ามาดูกันนะครับมาดูกัน สไตล์ของ ที่บอกว่าเป็นรถเหมือนกับ คอสสมชื่อเนี่ยเพราะว่าอะไรดูผมไม่ดูก่อนเลยที่เอาจุดที่ คนจะ complain เยอะสุดนะครับกับรถราคา เกือบล้านอ่ะพูดง่ายๆเกือบล้าน นี่ ไอ้ที่เรามองเห็นนี่ไม่ใช่ลายล้อแม็กนะครับ เป็นฝาครอบ นะเป็นพลาสติกฝาครอบนะครับ นะ <laughs> นี่คือจุดที่ ลูกค้านะครับหรือคุณผู้ชมเนี่ยนะครับคอมเมนต์หรือ complain ทางโตโยต้า ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ารถราคาเอาง่ายๆคือเหลือแค่ 20,000 อ่ะจะครบล้านอยู่แล้วนะพูดถึงมูลค่านะครับแต่ ผมเข้าใจอยู่นะครับเขาก็อาจจะแบบ ออกแบบมาแบบให้มันดูแบบทนอะนะครับอะไรประมาณนี้คิดว่านะแล้วก็ออกแบบมาก็ค่อนข้างสวยนะฮะรูปลักษณ์ก็การเล่นลายเล่นลายอะไรก็สวยดูดีนะครับเอาสีดำมาตัดนะครับแล้วจะเป็นสเกิร์ต ซุ้มล้อนะครับแถบด้านข้างเนี่ยคือดำกับแดงมันตัดกันอยู่แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะกลืนกันดีอยู่แล้วรวมถึงไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีรมดำ แล้วก็กริลหน้าเป็นสี two-tone นะครับกริลหน้าเป็นสี two-tone สังเกตกริลหน้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว รถ luxury car นะครับคือค่อนข้างดูดีหน่อยนะดูดีหน่อยสำหรับกริลหน้า สำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของ Cross เนี่ยมีมือ 2 มาที่มงคลแล้วก็เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ 859,000 บาทแน่นอนว่ารถมือ 2 เองเนี่ยเมื่อมีการใช้งานมาแล้วไม่ว่าจะเป็น 1 เดือน 2 เดือนหรือ 8-9 เดือนเหมือนคันนี้ก็แล้วแต่ตำหนิจุดขายก็ต้องมีนะครับตำหนิข้อดีข้อเสียมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมไม่เคยบอกว่ารถมือ 2 จะดีเหมือนรถป้ายแดงไม่ใช่แน่นอนนะครับมาดูกันว่าบล็อกเครื่องยนต์ 1.8 สปอร์ตเนี่ยหรือว่า 1,798 ซีซีที่บอกว่าให้ม้ามาพอสมควร นะครับ140 ม้าผมไปลองขับมาแล้วก็อัตราเร่งเครื่องเกียร์ก็ใช้ได้นะครับเกียร์ CVTi 7 speed นี่ก็ กับม้า 140 ตัวนี่ก็ได้นะได้นะครับ นะ100ไปลองเมื่อกี้เครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ140 150ก็ได้อยู่นะยังไม่ตึงนะยังไม่สุดนะครับ แล้วก็คนคอมเมนต์เยอะคือน่าจะให้ฝาครอบเครื่องให้มันดูเรียบร้อยนะครับ คือรุ่นนี้ไม่มีนะครับ <laughs> หลายคนจะตกใจว่าสอเองถอดออกหรือเปล่าไม่ได้มึนขนาดนั้นนะครับไม่มีนะจริงๆควรจะมีจากศูนย์นะนี้ไม่มีนะครับแน่นอนนะรถขนาดนี้ก็สภาพก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีอะไรอยู่แล้วแหละ ไม่มีอะไรให้น่าสงสัยหรอกแต่ผมถ่ายให้ดูเลย นะครับน็อตทุกตัวอาร์คทุกตัวจากโรงงานเนี่ยเดิมสนิทนะครับเดิมสนิทถ้าจะมีตำหนิก็น่าจะเป็นพวกแถบด้านล่างพวกที่เป็นรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยกิวนะพวกนี้นะครับจริงๆมันก็เก็บงานได้นะครับนิดหน่อยไม่มีอะไร เพราะว่ายิ่งใหม่คนยิ่งกลัวไงยิ่งใหม่คนจะยิ่งกลัวว่ารถเพิ่ง 8-9 เดือน เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าของเอาไปชนมารถไม่ดีมาหรือเปล่ารถประสบอุบัติเหตุมาหรือเปล่า ถ้าใครที่เพิ่งมาติดตามมงคลเซ็นเตอร์ก็จะคิดเยอะแต่สำหรับคนที่ติดตามมานานแล้วก็ทราบคุณสมบัตินะครับทราบคุณสมบัติของรถร้านเราดีอยู่แล้วนะคือรถมีปัญหาเราไม่เอามาขายกับลูกค้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ก็ แรงดีนะแรงดีสำหรับคนที่ต้องการรถ Cross นะ CSUV Compact SUV ไปใช้งาน Cross เองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับที่มาแข่งขันในตลาดนะครับ นะ Compact SUV ก็ได้รับความนิยมอยู่วันนี้มือ 2 เองก็มีไม่กี่คันในตลาดผมไปเช็คดูก็มีประมาณ ไม่ถึง 10 คันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น1ใน 10 ที่เป็นรถมือ 2 แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เห็นเอามาลงขายกันเห็นเป็นตัวไฮบริดนะครับก็เป็นตัวรุ่นพี่ของเขาที่ออปชันอาจจะเยอะกว่านี้ ฟังก์ชันของ Cross เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้แบบเยอะนะตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นด้วยนะครับเน้นการใช้งานจริงมากกว่านะเน้นการใช้งานจริงมากกว่า เนี่ยที่ผมบอกไปรถมือสองมันก็มีตำหนิอยู่บ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมผมคิดว่าน่าจะขูดกับลงจอดรถน่าจะของเดิมนะแต่จริงๆสั่งเปลี่ยนได้นะคิ้วไม่กี่ตังค์นะครับเดี๋ยวสั่งเปลี่ยนให้ นะครับมีตำหนิแน่นอนเนี่ยมันกับขูดกับลงจอดรถ นะครับเนี่ย จริงๆมันก็ไม่มีผลหรอกแต่เราต้องแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนว่ารถมือสองเองมันมีตำหนิ นิดหน่อยนะนิดหน่อย ไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนละเราไม่เอามาขายแต่แรกอยู่แล้วภายใน ก็เป็นโทน แน่นอนโทนสปอร์ตมาแล้วโทนดำมาเลยดำจ๋ามาเลยนะ เป็นภายในเป็นชุดเครื่องหนังแท้นะครับชุดเครื่องหนังแท้ นะดูลักษณะเบาะนะครับ เหมือนกับเบาะ Recaro ใช่ไหมเป็นเบาะแบบเหมือนกับรถเบาะรถแข่งอะนะ <laughs> ที่คือทรงของการออกแบบของ Cross จริงผมขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดู มันจะรับกับแผ่นหลังพอดีนะครับ เวลา kick down ก็ใช้ได้อยู่นะใครบอกว่า CVT ไม่มีจังหวะ kick down เนี่ยผมไปลอง CVTi ของ Cross เนี่ย7 speed เนี่ยก็มีนะมี feel นั้นอยู่เหมือนกันนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดู เลขไมล์สำคัญเลขไมล์สำคัญเลขไมล์สำคัญ รถประมาณราวๆเกือบ1ขวบนี่วิ่งไปกี่กิโล 17,800 นะครับ 17,814 กิโลก็สมเหตุสมผลนะครับรถราวๆ9เดือนนะครับราวๆ9เดือนและที่ผมชอบก็คือตอนนี้นะครับฟังก์ชันต่างๆที่เจ้า Corolla Cross ตัวนี้ให้มาคือเป็นฟังก์ชันเมนูภาษาไทย นะครับโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ ระบบเครื่องทรงเครื่องเสียง นะจอ touch screen ประมาณเท่าไหร่นะประมาณ9นิ้วมั้งนะครับประมาณ9ใหญ่กว่า Fortuner อีกอะ ประมาณ9นิ้วเป็นจอ touch เป็นเมนูภาษาไทยนะครับเนี่ย ใช้งานได้ง่ายมากเลยตอนนี้ก็นะครับบ่าย 3นะเร็วกว่าผมไหมเนี่ยตั้งใหม่เนี่ย <laughs> เนี่ยนะครับเป็นเมนูฟังก์ชันภาษาไทยนี่มี Apple CarPlay ด้วยนะครับแน่นอนมันต้องเชื่อมต่อได้อยู่แล้วเพราะทุกวันนี้มันอยู่กับเทคโนโลยีนะครับอยู่กับเทคโนโลยีแต่พูดถึงว่าฟังก์ชันภายในต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร เยอะแยะนะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ นะแล้วก็ตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไร Paddle Shift ไม่มีมาให้นะไม่มีมาให้แต่ cruise มีนะครับ cruise มีจริงๆผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละรถที่เอา cruise มาไว้ตรง multifunction เนี่ยเพิ่งเคยเจอเพราะปกติเราเจออยู่แล้วในเรื่องของฟังก์ชันเครื่องทรงเครื่องเสียงมีอยู่แล้วเอา cruise มาไว้ตรงนี้แล้วก็เนี่ยเกียร์ CVT นะครับ7 speed แล้วก็มีกล้องถอยที่ระดับ Full HD เลย นะ แล้วก็อันนี้คือติดเพิ่มมาก็คือกล้องหน้านะครับก็แถมไปเลยแล้วกันนะแถมไปเลยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามัน เมมมันเต็มอะไรจริงก็ถอดออกก็ได้แต่ว่าถ้ามันมาสภาพนี้ก็แถมลูกค้าไปเลยแล้วกัน นะครับ 859,000 บาทสำหรับคนที่อยากจะเป็น นะครับเจ้าของ Cross นะครับมีมือ2ขายแล้ว กุญแจก็จะเป็น keyless นะครับ ก็มีโลโก้โตโยต้าแล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับบอก Corolla Cross ถ้ารุ่นเก่าๆมันก็จะไม่มี นะครับถ้าเป็น Fortuner ก็จะเป็นรูป Fortuner ชอบตรงที่เป็น บางส่วนเป็นฟังก์ชันภาษาไทยที่ นะใช้งานได้ง่ายภายในออปชั่นก็ ไม่ได้มีอะไร Cross สมชื่อนะครับเบาะนี่เป็นแมนมือเลยนะครับ เนี่ยราคาเกือบล้านนะครับ ตั้งใจเข้าใจอยู่เข้าใจเจตนาเขาอยู่นะต้องการให้เป็นรถที่เอาไว้แบบขับแบบ SUV แบบว่าลุยๆหน่อยนะครับ SUV ยกสูงจากพื้นนิดนึง อะไรประมาณนี้ เนี่ยภายใน ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าสายเดินทางนะครับสายเดินทาง คือ ไอ เขาเรียกว่าอะไรไอที่วางแก้วเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะ <laughs> ที่วาง <laughs> คือที่วางแก้วเนี่ยเยอะมากนะครับโอ้ที่วางแก้วเนี่ยผมนับไม่ผิดแต่มีกี่อันมันน่าจะมี6มั้งมันมืดนิดนึงนะคุณผู้ชมมืดนิดนึงเพราะว่า มันมีตรงไหนบ้างอะซอกประตูซ้ายขวานะครับตรงคอนโซลกลางอีก2แก้วแล้วก็ตรงด้านข้าง นะครับ ด้านข้างประตูหลังนะครับประตูหลังอีก2นะครับโอ้โหใครกินกาแฟ6แก้ว นะครับ ดีเหมือนกันนะชอบอันนี้ชอบเพราะว่าทุกวันนี้คนแบบชอบสั่งไงไปไหนก็สั่งอเมซอนสั่งน้ำดื่มน้ำหวานน้ำแดงนะครับนมชาไข่มุกบางทีกินหลายกษัตริย์นะครับกินหลายแบบอะไรประมาณนี้ก็คอร์สก็ออกดีนะทันสมัยดีชอบ อันนี้ส่วนตัว เดี๋ยวตัวนี้เก็บให้นะตัวนี้เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้มีรอยคิ้วนิดเดียว นะตำหนิตรงไหนเราจะมีบอกแล้วก็ตัวไฟของ คอสเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ เวลา สมมุติว่าถ้ามันแตกมันก็จะสั่งง่ายมาก <laughs> มันจะบอกเลยว่า <laughs> เป็นไฟท้ายเป็นไฟหน้าของ Corolla Cross เนี่ย นี่ก็รายละเอียดที่เขา ใส่ใจมาแต่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือการตัดนะครับ การตัดลายของเขาเนี่ยดำแดงถือว่าอย่างนี้เลยแล้วคราวนี้ไปติดฟิล์มดำมาน่าจะ80ได้มั้งเนี่ยนะครับ หน้า60หลัง80นะครับจริงๆสไตล์ญี่ปุ่นต้องเป็นหน้าใสหลังดำ นะครับแต่ความเป็นคอสนี่น่าจะแบบว่าเน้นความเป็นส่วนตัวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือผมว่า ตัวนี้มันอาจจะดูลึกไปนิดนึง นะครับเวลาเรา ยกของขึ้นเนี่ยโอกาสที่ นะครับตัวนี้อาจจะมีรอยเนี่ยเป็นไปได้นะครับ มันก็จะจริงๆมันน่าจะสุดน่าจะเรียบนะคิดว่า แล้วก็จริงๆแล้วผมว่าไม่สุดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ โอเคผมไม่เถียงหรอกรถสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็คือลดการลดน้ำหนักใช่ไหมอาจจะเอาปั๊มลมมาปั๊มลมอุดรูรั่วมา ใช้งานเวลายางรั่วอะไรมาเนี่ยก็โอเคแต่ผมว่าด้วยสไตล์รถคอร์สเนี่ย เอายางอะไรจะดีกว่าเอายางอะไรจะดีกว่านะก็แล้วแต่มุมมองแต่ผมพูดในความรู้สึกที่ผมอยู่กับรถมานะครับในเมื่อคุณอยากให้เป็นคอร์สอะเป็นรถที่แบบตัด option อะไรออกไปเยอะ ก็ใส่ยางอะไรมาเลยดีกว่านะครับใช้ง่ายกว่านะสำหรับผมใช้ไม่เป็นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ยางอะไรผมขันประจอยยกขึ้นใส่วิ่งต่อได้เลยสมมติในประมาณนี้นะครับประตูหลังก็เป็นประตูธรรมดาแต่ผมว่าโตโยต้ารุ่นใหม่ๆเองเนี่ยนะครับเหมือนกับ Fortuner เนี่ย ประตูหลังถึงแม้ไม่ใช่ไฟฟ้าเองเนี่ยแต่เบามากนะครับเบามากเนี่ย <laughs> ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ประตูหลังไฟฟ้าลูกค้าผมซื้อไปแต่ละคนนี่ค้างทุกคน เพราะบางทีโอเคแหละถ้าคนใช้รถ มันก็ไม่เป็นไรคือเข้าใจตามระบบแต่บางคนใจร้อนไงนะครับไปดันไปผลักไปช่วยไปเปิดช่วยไปปิดช่วยอย่างเงี้ยมันก็ เจอปัญหากันไปเอาแบบแมนมือนี่แหละจบไป ก็ฟังก์ชันของคอร์สนะครับก็มีบางส่วนที่ผมพูดไปถึงไปแล้วนะครับแล้วก็ราคาที่พูดถึงไปแล้ว 859,000 บาทและก็ที่สำคัญก็คือผมมีเล่มพร้อมโอนให้ทันที นะครับรถจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ16 กันยานะครับ16 กันยา 2563เนี่ย ก็โมเดลแน่นอนอ่ะ ปี 2020 นะครับอันนี้ทะเบียนรถ ก็เจ้าของเดิมจดทะเบียนมาแล้วก็ไปใช้เป็นป้ายประมูลนะครับหรือใครจะซื้อพร้อมป้ายก็ได้นะครับ เราต้องบวกเพิ่มนะครับไม่ใช่ได้ฟรีนะเลขสวยนะครับซื้อมาหลายหมื่น นี่ตำหนิอีกจุดนึงนี่ก็มีตำหนินะนี่ครับเนี่ยนิดนึง ตัวนี้ไม่น่าจะเก็บหรอกน่าจะขัดออกเป็นรอย ก็มีบ้างรถมือสองนะครับ จะบอกว่าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนี่โกหกกันแล้ว รถมือสองก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆตามที่ผมแจ้งชัดเจนแต่วันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่แบบว่า อาจจะจองรถใหม่แบบมันไม่ได้ทันทีนะผมเข้าใจอยู่เว้นแต่ว่าโชว์รูมเขามีสต็อกอยู่แล้วนะครับแต่บางโชว์รูมก็ไม่มี นะครับอยากจะได้รถมือสองที่ประหยัดไปก็พอสมควรอยู่นะผ่านไป 8-9 เดือนเนี่ยนะครับ save เงินไปเท่าไหร่อ่ะ 130,000 140,000ผมว่าก็ไม่น้อยนะครับในช่วงโควิดแบบนี้นะก็ฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็คือ Cross 1.8 Sport คันนี้ซื้อสดก็ได้นะครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เป็นรถบุคคลธรรมดาชื่อบุคคลธรรมดาไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มมาเกี่ยวข้องนะครับซื้อเสร็จก็พร้อมโอนทันที จบได้เลยนะครับจบได้เลยก็ผมเดี๋ยวสลับเลขออกถ้าไม่ซื้อป้ายประมูลไปด้วยส่วนราคาป้ายประมูลก็มาคุยกันถ้าใครอยากจะได้นะครับถ้าใครอยากจะได้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ คัน <coughs> รีวิวรอบก่อนก็ <coughs> กระแสไม่น่าจะมีดราม่าแหละเพราะว่ามันออกมาเยอะแล้ว ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ก็ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันนะสำหรับ Compact SUV นะครับรถดีราคาพร้อมใช้งานนะครับราคาสุดคุ้มมามีเลือกที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์และน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คันนะที่เป็น 1.8 Sport นะครับก็ฝากคุณผู้ชมฝาก FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ Subscribe และกดแชร์กดติดตามนะครับฝากน้องแดงอีกหนึ่งคันนะ TOYOTA COROLLA Cross 1.8 ปี 2020 คันนี้ 859,000 บาทหรือว่าโทรหาส.ศักดาสายตรงได้เลย 099-759-1779 นะครับ 099-759-1779 เบอร์โทรและก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับสามารถ add มาได้หรือว่าโทรมาได้นะครับหรือว่าโทรมาในช่วงไลฟ์สดหรืออัดคลิปอยู่ขออนุญาตโทรกลับนะครับฝากอีกหนึ่งคันแล้วกัน 859,000 บาทคอร์สสีแดงแจ่มจ๋าคันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ